私が守るわ。楽しい夏になりそうね。
セクシーってよくわかんないけど、今のうちセクシーかな。腕さえがドキドキしてたら嬉しいな。
อ่ะโอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Princess Connect Re:Dive กับผมอีกแล้วเนาะโอเคก็ เหมือนเดิมนะครับ ทุกครั้งที่มีการอัพ patch นะ เราจะมาดู patch note กันเนาะ จะเรียกว่า patch note ได้ไหมก็คงจะได้นะอ่ะ โอเค เรามาดูประกาศกันก่อนดีกว่านะ แน่นอนรอบนี้มีตัวละครใหม่ด้วยนะเพราะงั้นได้เวลากาชากันอีกแล้วนะ โอเค ประกาศแรกนะครับแคมเปญนะครับแพลตินัมกาชานะครับ3ดาวชัวร์นะก็เรียกได้ว่ามากันรัวๆนะครับสำหรับการ การันตี3ดาวเนาะหรือการันตี50เศษก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วแต่คนนะครับ โอเคตัวละคร limited ใหม่นะครับซาเรนฤดูร้อนเนาะซาเรนซัมเมอร์นั่นเองนะครับถือว่าเป็นตัวที่หลายๆคนรอคอยเนาะไว้ว่ากันอีกทีนะครับตอนเปิดกาชาเนาะ เพิ่ม BGM ใหม่ให้กับกล่องดนตรีแห่งความทรงจำนะโอเคก็จะมีเพลงใหม่เนาะสามารถไปซื้อกันได้นะแน่นอนผมเหมาหมดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ของขวัญต้อนรับฤดูหนาวนะครับรับสูงสุด 5,000 เพชรฟรีเนาะก็จะแจกวันละ500เพชร10วันนะครับก็ตั้งแต่วันที่25พฤศจิกายนจนถึงวันที่15ธันวาเนาะ ก็สามารถออนทุกวันเพื่อรับเพชรวันละ500ได้นะครับก็ถือว่าบรรเทาความเกลือลงนิดนึงนะ โอเคแคมเปญค้นหานะครับ drop 2เท่าเนาะก็เริ่มวันนี้ตอนเที่ยงนะครับจนถึงวันที่4นะครับตอน 11:59 นั่นเองนะครับ แปลว่า patch ต่อไปจะอัพวันที่4อ่ะ เดี๋ยวนะกาชาซาเลนอยู่ถึงวันที่เท่าไหร่ อ๋อกาชาซาเลนอยู่ถึงวันที่10เนาะเพราะงั้น patch น่าจะอัพวันที่10นะ โอเค patch ต่อไปวันที่10นะ โอเคแล้วก็ที่ดำเนินอยู่ตอนนี้ก็คือนะครับเนื้อเรื่องนะครับ ซัมเมอร์ปีที่แล้วเนาะ ก็จนถึงวันที่30พฤศจิกาเลยเนาะ แล้วก็ มี <coughs> ขายของนิดหน่อยนะก็คือแพ็ค สุดพิเศษนะครับสำหรับฤดูร้อนเนาะก็ 7,500 เพชรเติมนะซื้อได้3ครั้งนะในราคาน่าจะ 2,500 บาทเนาะ2,500 บาทตัวนี้เลยนะครับ เป็นแพ็คแยกกับตัวนี้นะเป็นแพ็คแยกกับตัวนี้เนาะโอเค อ่ะ ก็คือเหมือนกับว่าทำแพ็คตัว 2,500 ให้ซื้อเพิ่มได้นั่นแหละ โอเค แล้วก็ ร้านค้านะครับ Master เนาะ reset ตอนบ่าย3เนาะ โดยจะมี Memory Piece ของเปโกรีนซัมเมอร์แล้วก็แคลซัมเมอร์ด้วยนะสำหรับใครที่ยังทำเซนโยของตัวนี้ไม่ตันเนาะหรือว่ายังไม่ 5 ดาวก็แลกกันได้นะครับ อ่ะ ประกาศนะครับข้อมูลการอัปเดตเนาะเนื้อเรื่องหลักบทที่ 13 นะตอนที่ 1-5 เนาะโอเคสำหรับเนื้อเรื่องหลักของ arc แรกก็ใกล้จะจบลงแล้วนะครับแล้ว quest หลัก area ที่ 25 นะแล้วเลเวลสูงสุดนะครับถึง 136 เลยนะ แล้วก็ตอนนี้สามารถอัพ rank 14 ได้แล้วเนาะโอเค เป็น rank 14 ของ 3 ชิ้นเนาะเครื่องเรือนใหม่นะครับเครื่องเรือนใหม่ใน Guild House เนาะเป็น limited rerun หน้าร้อนปีที่แล้วนะครับใครซื้อไว้แล้วก็ดีใจด้วยนะใครซื้อไม่ทันก็ซื้อได้นะ สำหรับ dungeon นะครับ ตอนนี้เนาะก็ยัง drop 2เท่าอยู่จนถึงวันที่ 30 เลยเนาะ โอเคก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรแล้วเนาะอ่ะเรามาดู main event ของ รอบนี้กันดีกว่านะครับซาเรนซัมเมอร์นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นตัวละครที่ ใครหลายๆคนรอคอยนะครับสำหรับซาเรนซัมเมอร์ โดยเฉพาะผู้เล่นที่เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นมา หรือไม่ก็ผู้เล่นที่ได้ข่าวกันมาในกลุ่มเนาะโอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่า ตัวละครนี้มันน่าเปิดยังไง และใครบ้างที่ควรเปิดเนาะ โอเค ข้อมูลนี้นะครับผมอ้างอิงขออ้างอิงนิดนึงนะ ผมได้ข้อมูลมาจากช่องของ Valeforu นะ ใช่ป่ะผมอ่านชื่อช่องเขาถูกไหมสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลของตัวละครนี้ลึกกว่านี้ ผมแนะนำให้ไปดูช่องนั้นเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องไว้ที่ใต้คลิป description เหมือนเดิมเนาะ อ่ะ ซึ่ง เรามาดู skill ของตัวละครนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ซาเรนซัมเมอร์นะครับเป็น support เนาะเป็น support ที่ยืนอยู่ในแนวกลางนะครับ ค่อนไปทางหลัง โดยหลักๆความสามารถเด่นของเธอคือการเด้ง TP ให้กับคนในทีมเหมือนซาเรนร่างปกติเนาะแล้วก็จะมี buff ความเร็วเคลื่อนที่ด้วยนะ buff แบบ action speed อ่ะ ก็ทำให้ฝั่งเรา เรียกว่ายังไงออก action ได้เร็วขึ้นนะครับ สร้างความได้เปรียบในการลง arena เนาะหลักๆเลยนะ โอเคสำหรับ Union Burst นะ Summer Bite Force นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีกายภาพและโจมตีเวทครับ ให้เพื่อนทุกคนและยัง buff ตัวของ Action Speed ด้วยนะครับ Action Speed อ้างอิงจากคลิปของคุณ Valeforu เนาะก็จะ จะ 50% เนาะ ส่วน buff พลังโจมตีกายภาพแล้วก็เวทมนต์ก็จะอยู่ที่ 1,439 ทั้งคู่นะครับ คือให้ทุกคนนะ โอเค ต่อไปนะครับ skill แรกนะครับ ก็ Splash Walling เนาะ Splash Walling ฟื้นฟู TP ให้เพื่อนทุกคนนะครับ อย่างมากก็ที่เลเวล 136 rank 14 ก็จะฟื้นฟูให้ 345 หน่วยนะครับ ให้เพื่อนทุกคนเลยเนาะ โอเค แล้วก็ skill ที่ 2 นะครับ เพิ่มพลังโจมตีกายภาพและเวทมนต์เนาะ ให้ เพื่อนทั้งหมดในทีมเนาะ แล้วก็เพิ่ม critical ทั้งกายภาพทั้งเวทมนต์ให้เพื่อนด้วยนะครับ โดยพลังโจมตีทั้งเวททั้งกายภาพจะเพิ่มที่ 343 หน่วย และ critical จะเพิ่มที่ 20 หน่วยนะ ถือว่าไม่เยอะนะ โอเค สำหรับ passive นะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับตัวซาเรนเองเมื่อเริ่มต่อสู้เนาะ ถือว่าเป็น passive ทั่วไปนะ เรามาดูข้อดีของซาเรนซัมเมอร์ก่อนนะครับ ข้อดีของซาเรนซัมเมอร์หลักๆ ก็คือผมคิดว่าคงจะเป็นที่การ buff action speed นะครับ กับการเพิ่ม TP ในตัวเดียวกันเนาะ ก็ถ้าจะให้พูดก็คือเหมือนกับเอาโมนิก้ากับ อะไรนะ นักดาบอะ <laughs> นั่นแหละ จำชื่อน้องไม่ได้ สักครู่นะครับ น้องมีชื่อว่าจีต้า เหมือนเอาโมนิก้ากับจีต้านะครับมารวมกันเนาะเป็นเอฟเฟกต์ เหมือนเอามารวมกันครึ่งทางนะครับ โอเคสำหรับข้อดีก็คือการเร่ง TP แล้วก็การเร่ง Action Speed เนาะแล้วก็ยังมีเป็นตัว buff ที่ผมว่า buff ได้ทั้งทีมเวทแล้วก็ทีมกายภาพด้วยนะครับสำหรับอันนี้ข้อดีสำหรับข้อเสียซาเรนซัมเมอร์ก็มีเหมือนกันนะครับ skill เนี้ย skill ตัว เพิ่ม TP เนี่ย ซาเรนซัมเมอร์จะใช้แค่ครั้งเดียวในหนึ่งการต่อสู้นะครับ จะใช้แค่ครั้งเดียว แล้วก็ คือถ้าโดนขัดก็คือจบเลยนะครับซาเรนซัมเมอร์ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อเสียนะซาเรนซัมเมอร์นะครับ เป็นตัวที่เป็น sup จริงๆ และไม่มี damage นะ damage ของซาเรนซัมเมอร์จะน้อยมากๆนะครับ ก็คือเนี่ยตัวของซาเรนไม่มี skill โจมตีเลยสัก skill เดียวเนาะ ถึงจะมี buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้ตัวเองแต่ก็เท่านั้นแหละนะ สำหรับซาเรนซัมเมอร์นะครับผมคิดว่าไปได้เกือบทุกทีมเลยนะ คือ สำหรับทีมที่ต้องการการใช้ แบบ TP นะ จังหวะนั้นนะณจังหวะเปิดอะ ผมว่าการใส่ซาเรนซัมเมอร์มาก็ค่อนข้างจะดีนะ เป็นการแย่งชิงความได้เปรียบใน arena มากกว่านะ เรื่องของการชิงจังหวะเปิดนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเติม TP ให้ทีมเร็วๆ ในการลง dungeon อะไรพวกเนี้ย เพื่อที่จะแบบไปตบบอสท้ายให้ง่ายขึ้นเนี่ยซาเรนซัมเมอร์ก็เป็นตัวทางเลือกที่ดีมากๆในการที่จะไปเติม TP ให้ทีมเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วก็ใน clan battle ก็สำหรับตอนที่แบบเลือดบอสน้อยๆ หรือว่ากำลังจะเปลี่ยนบอสเงี้ยซาเรนซัมเมอร์ก็จะมาช่วย ไอการผ่านเปลี่ยนบอสเนี่ยให้เล่นง่ายขึ้นก็คือแบบเราฆ่าบอสตายเร็วขึ้น แล้วก็พอไปอีกบอสหนึ่งก็ยังได้ TP จากซาเรนซัมเมอร์อยู่อะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นข้อดี หลักๆนะทำให้ซาเรนซัมเมอร์เนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกโหมดเลยเนาะ หอคอยลูน่ากับลุยด่านไม่ต้องพูดถึงนะ ก็เรียกได้ว่า gen TP ทุกๆรอบที่ลงอยู่แล้วนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ จะเรียกว่าโกงก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวละครนี้ ไม่เหมาะกับทุกคนนะครับ ตัวละครนี้เหมาะกับ คนที่มีตัวพร้อมพอสมควรแล้วนะครับ ซึ่งพร้อมเนี่ยหมายความว่ายังไง ก็ ไปดูช่องของคุณ Valeforu เอานะ ไม่งั้นคลิปนี้จะยาวเกินเนาะเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้ ลิงก์ description นะครับผมแนะนำให้ไปดูนะช่องเขา ถ้าสมมุติว่าคุณอยากได้รายละเอียดเยอะๆนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณอยากดูชิวๆนะ สบายๆก็มาดูช่องผมได้นะ ช่องผมจะเน้นไปการทำ patch กับเปิดกาชาเนาะช่องของเขาก็จะมีข้อมูลที่ลึกกว่านะ โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ตัวนี้นะผม จะเปิดจนกว่าจะได้นะครับ แค่นั้นแหละ ผมพูดแค่นี้ ผมมีเพชรมาดองมาเพื่อตัวนี้นะครับ เพราะงั้นผมจะเปิดจนกว่าจะได้ ไปเริ่มจากใบฟรีก่อน ถ้าได้เร็วก็ดีนะเพราะว่าผมจะได้เก็บเพชรไปเปิดมาโฮซัมเมอร์นะเนเนกา คุโรเอะ หลายๆตัวต่อลูน่านะครับ โอ้อีกเยอะผมบอกเลย ถ้าได้เร็วก็ดีนะ แต่ว่าถ้าการันตีก็ถือว่าผมเตรียมใจมาพร้อมแล้วที่จะการันตีตู้นี้นะ โอเค
素敵な仲間が増えますよ。
เราจะไม่ทรมานเหมือนตอนยุยปีใหม่นะทุกคน โอเค <coughs> มา โอเคสำหรับตัวฟรี2ใบก็ยังเกลือเหมือนเดิมเนาะ หวังว่าเกมนี้มันจะรักผมมากกว่า Blue Archive นะ โอเค ไป10 roll แรก ขอรุ้งสักหน่อยไหม แบบมีเศษอะมีเศษให้นิดนึง
素敵な仲間が増えますよ。
ก็ถ้าไม่มีรุ้งผมก็จะข้ามเนาะ ตอนรับดีมากเลยนะ2ท่องครับ ข้ามไปเลย ไป โลที่20คือถ้าไม่การันตีก็ดีแหละ แต่ว่านั่นแหละ ถึงจะการันตีก็ไม่เป็นไรนะ
素敵な仲間が増えますよ。
รุ้งไหม ไม่ ไปเรารีบๆนะ อะไรกันเนี่ย double ริมะ double โยรินะโหสุดยอด ไป คือผมไม่ได้เปิดโหลดไว้นะถึงเพราะงั้นได้ตัวใหม่เราก็จะลุ้นกันเต็มที่เลยว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะ ถ้าหลุด rate ก็ขอให้หลุด rate ตัวที่ยังไม่มี โอเค30 roll ก็ยังคงจะเป็นทองอยู่นะ ผมเห็นเซิร์ฟญี่ปุ่นมาแล้วว่ามิสกิจะเป็น6ดาวนะ รู้สึกว่า splash art สวยมากเลยนะ สุดยอดสุดยอด
素敵な仲間が増えますよ。
6 ดาวเกมนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ เอ้ย50เดี๋ยว50 40 40ดิ เอ้ย40แล้วนะเว้ย ลุงหน่อยดิวะ ไป
素敵な仲間が増えますよ。
นี่แหละมันให้ผมการันตีแน่ๆ รับรอง มา <laughs> ผมว่าการันตีแน่ๆเลยว่ะ ไป ไป let's go ฉันต้องเกลือขนาดนี้ไหม60แล้ว60แล้วยังไม่ได้ลุงสักใบ พระเจ้า พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไป70รุ้งไหมสักใบ มาหน่อย จุกๆกันไปนะจังหวะนี้ <laughs> ผมรู้คนดูอ่ะต้องการให้ยูทูบเบอร์เปิดกาชาแล้วทรมานใช่ไหมล่ะ มาดิ มาเลย <laughs> เอ้ยนี่เกลือสุดเท่าที่เคยเปิดมาแล้วปะ ไม่รู้สิ จำไม่ได้เหมือนกันไป90ละ100โรไม่มีรุ้งนี่ก็แปลกๆหน่อยนะ มา เฮ้ยจริงดิ100โลไม่มีรุ้งหน่อยเหรอสักใบหน้ามา rate 2% 2.5% rate 2.5% เว้ยมา สักใบ <laughs> โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด ผมว่าการันตีแล้วแหละตู้นี้ยังไงก็น่าจะการันตี ไป ทอง4ใบ ทอง4ใบทอง4ใบไป120 <laughs> เฮ้ยผมว่าเกมมันคอนเทนต์ให้ผมว่ะ <laughs> เฮ้ย triple เอาอีก triple มิโซกิด้วย <laughs> โอเคผมว่าเกมมันคอนเทนต์ให้ผมแล้วแหละจังหวะนี้ ผมว่าใครอยากเห็นผมเกลือนะมีความสุขไปตามๆกันอ่ะนี่ไง สุดยอดเกมสุดยอดมาก เกมมันรักผมเหลือเกิน มาไป140เราจะไปกันอย่างรวดเร็วเพื่อไม่ให้คิดยาวเกินไป <laughs> ไป let's go เฮ้ยลุงมา ลุงมาลุงมาลุงมาครับพ่อแม่พี่น้องลุงหลงไปครับโอ้ my god เฮ้ยผมว่ามันต้องมาสักตัวเนี่ยซูซูเมะมาอวยพรแล้วเว้ย ซูซูเมะมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวซาเรนก็ต้องตามหาซูซูเมะเว้ยเชื่อผมดิมาหลักการอะไรวะ โอเคซูซูเมะฮิโยริ ยูคาริตัวต่อไปปะใบ5กับใบ7ปะวะ โอเคใบ5กับใบ7คุกะตัวต่อไปปุ๊บเปิดมาตัวใหม่ โอ้นี่มันนีนอนโอเอโด โอเคตัวใหม่
必殺有効
ได้อยู่
天下統一を目指します。
ได้อยู่ได้อยู่ยังไงก็ยังไงตัวใหม่ก็คือตัวใหม่ครับมิซากิไปต่อไป โอ้ อากิโนะอากิโนะมาทำไมทำไมซาเลนไม่มา ไม่กอด โอเคถือว่ายังได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งเนาะไป เราจะเปิดกดกันรัวๆเรียกได้ว่าไม่ยั้งจังหวะนี้ ลุงมาอีกไม่ได้เหรอ มาอีกดิแน่จริงก็มาโหกลัวที่ไหน ไป170แล้ว นี่แหละเกลือซะเหลือเกิน <laughs> โอ้ เมื่อไหร่น้องจะ ลงตู้ให้แลกเนี่ยผมรอทำน้อง5ดาวอยู่เนี่ย เฮ้ยลุง มา ลุงกี่ใบใบเดียวใบเดียวก็มาใบที่6ไปโยริ มาลิมะมา เล มาคุรุมิเนี่ยคุรุมิมาแล้วเนี่ยโยริมาตามหาคุรุมิหน่อยมามา มามามาแล้ว
バカンスだからって妥協はしないわ。優雅に全力で行くわよ。
โอเคไม่การันตีนะแต่ก็เจ็บอยู่ โอเคคุณ double คุรุมิ double ฮิโยริ double เล ว่าดิ โอเคซาเลนซัมเมอร์นะครับได้มาแล้วเนาะที่180 roll นะครับ ก็เกลือไหมก็คงจะเกลือแหละเพราะว่า180ได้มาแค่ได้ลุงมาแค่3ใบก็ ถือว่าแย่นะผมว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ
日差しも砂浜も
แต่ยังดีที่เขาไม่การันตีให้ผมเนาะโอเค สำหรับเรื่องการอัพ rank เนาะ ช่องของคุณ Valeforu นะ แนะนำให้ที่ rank 9 13 แล้วก็ 14 นะครับแต่ว่าผมอะตัวผมเองจะอัพไว้ที่ rank 14 นะครับ สำหรับคนที่อยากรู้รายละเอียดเชิงลึกว่า rank ไหนทำอะไรได้บ้างนะไปดูช่องเขาเนาะ โอเคเรียกว่าไล่ไปดูกันเลยนะ นะแล้วคนดูก็จะบอกว่าแล้วกูมาดูช่องมึงทำไมเนี่ย <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ดูช่องผมเพื่อแบบนี้ไงกาชาไงมันคือกาชา โอเค ก็ นะครับ ผมบอกหรือยังว่า คนที่จะเปิดซาเรนซัมเมอร์ผมแนะนำให้คนที่มีตัวละครพร้อมนะครับสำหรับมือใหม่ผมไม่แนะนำนะมือใหม่ไปเปิดเนเนกะดีกว่านะครับจริงๆจริงๆมือใหม่ไปเปิดเนเนกะดีกว่านะครับ กำหนดการเนเนกะก็น่าจะมาช่วงประมาณมกรานะ คิดว่าน่าจะมกรา ช่วงประมาณนั้นแหละสำหรับเนเนกะเนาะก็ รอได้เลยนะครับผมก็เปิดนะเนเนกะต่อให้การันตีก็เปิดครับเนเนกะผมจะดองเพชรตั้งไว้นะแล้วเจอกันนะครับเนเนกะ โอเค ผมว่า จริงๆก็เกมนี้ก็เริ่มไม่รักผมเท่าไหร่แล้วเหมือนกันแต่อย่างน้อยมันก็ให้ลุงมาแล้ววะวัวใครนี่แบบไม่ได้อะไรเลย เรียกว่าเกลือล้วนๆ โอเค ก็สำหรับใครที่ แบบรู้รายละเอียดครบแล้วก็ปิดคลิปไปตอนนี้ก็ได้นะ โอเคผมเพราะเดี๋ยวผมจะอัพแรงเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปแล้วนะ โอเค ผมมาได้ที่แรง11เนาะของไม่พอเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะใส่ของแล้วก็อัพ skill เนี่ย อัพเต็มได้เลยนะ เพราะว่า level up ตันได้เลยเพราะว่า ยิ่งอัพ skill ก็ยิ่งทำให้ตัว TP เนี่ยได้เยอะขึ้นนะเพราะงั้นเป็นเรื่องที่ดีนะ โอเคก็คลิปนี้นะไม่มีอะไรแล้วนะก็
夏って気分上がるよね。
ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
ヒデ祭も応援してくれるし、もう怖いもんなしって感じだよ。
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบายขอตั้งซาเลนซัมเมอร์ก่อนเพื่อความภูมิใจ
本当に綺麗な海よね。もし誰もいない浜辺であんたと二人っきりだったら。って、なんで私そんなことを。
บ๊ายบายครับ